ตอนแรกเลยที่มีข่าวว่าน้าคือลุงเปียกเนี่ยไปฆ่าป้าบัวผันเนี่ยตกใจไหม
ค่ะ ค่ะ ตกใจมากค่ะคือในความอันนี้ของหนูค่ะใช่ค่ะใช่เหรอน้าหนูเหรอ
มโนสำนึกของเราอะ เชื่อไหมตอนนั้นว่าน้ารับผิดเอง
ไม่เชื่อค่ะดูยังไงก็ไม่ใช่ค่ะจริงค่ะเพราะว่าหนูก็ดูทีวีตำรวจพาแกทำหมดเลย
แล้วณวันนี้ความจริงมันเปิดเผยขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เห็นฟังทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะยังไงต่อไป
หนูก็อยาก มาหาความยุติธรรมให้น้าหนูอะค่ะกับที่ตำรวจเขากระทำอย่างเงี้ยกับน้าหนูอะ
ครับ
ใครจะรับผิดชอบ
มันเป็นคลิปนะฮะที่ทางผมไม่แน่ใจว่าใครส่งมากันแล้วกันนะครับแต่ว่าในนั้นเนี่ยมันยืนยันว่าเป็นตำรวจ3นายด้วยกันนะฮะคือมีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ว่าการจับแพะแล้วเพิ่งจะรู้เหตุการณ์เรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่13เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆอ้าวลองฟังคลิปนะฮะ
เวลา 12:08 ของวันที่ 13 มกราคม 2567 ข้าพเจ้าพันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำโทรศัพท์ไปแจ้งข้อมูลกับพันตำรวจตรีนิติรัตน์ศรีสวัสดิ์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีซึ่งกำลังนำตัวนายปัญญาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระแก้วรายละเอียดตามคลิป
ตั้ม พลิกแผนโหนออนเลยตั้ม
อะไรนะครับพี่
กล้องวงจรปิดเป็นวัยรุ่นไล่ตี
เอ้าเหรอพี่
เดี๋ยว รอก่อนแป๊บนึง ลูกน้องพี่ดูกล้องอยู่ โอเค
เอาเหรอพี่
ไล่ตีไล่ฟันดูเลยเนี่ย
เหรอพี่เหรอ
รอความชัดเจนนะแป๊บนึงตั้ม
เดี๋ยวอ๋อพี่มันยื่นไปแล้วพี่
อ้าวนี่แล้ว ตั้มยื่นไปแล้ว
ยื่นไปแล้วพี่
ทำไม โอ้ยแก่ก็ เอาไงเนี่ยพี่ เดี๋ยวพี่หาความละเอียดชัดเจนก่อนพี่บอกตั้มก่อนแค่นี้ก่อน พี่เดี๋ยวผมพี่โทรบอกผู้กำกับ
โดยสันดานตำรวจเนี่ยเขาจะไม่อัดเสียงกันคุยกันสดๆนักเลงคุยกันถ้าใครอัดเสียงเนี่ยกูไม่ไว้ใจผมเลิกคบแม่นเลย
ใช่ครับ
แต่ไอ้น้องคนนี้ที่เป็นสารวัตรสืบเนี่ย มันอาจจะอัดเขาไว้เป็นนิสัยเขาแล้วพอหลังจากเกิดเรื่อง ก็มาตัดต่อคลิปเพื่อจะชี้แจงว่า ผมบริสุทธิ์ใจนะ
แต่ผมกำลังมองว่ามันพูดเหมือนกำลังจะโดดหนี
ครับ
โดดหนีออกจากวังวนแห่งความย่อยยับมันเนี่ยรู้เนี่ยมันก็ไปแย้งกับที่ท่านผู้กำกับพูดเนี่ยรู้ก่อนรู้ก่อนอีกเนี่ยมันก็แย้งหมดนะเรื่องนี้ที่ผมบอกว่ามันไม่จริงตั้งแต่วันแรกติดใจตรงการนำชี้ที่เกิดเหตุไม่มีใครตอบได้เลยว่าทำไมถึงรู้ว่า ไอ้การละครนี้ออกได้ไง
ในส่วนนี้คือถ้าเกิดวิเองในฐานะที่เป็นผู้รับมอบอำนาจจากคุณลุงไม่พอใจแน่นอนเราสามารถฟ้องร้องได้ ฟ้องเองก็ได้หรือไปแจ้งความก็ได้ที่ปปช.ก็ได้ครับเพื่อจะให้คดีนี้เป็นคดีอาญาทุจริต
แล้วในมุมของดูเด็กอะที่ทำ
มาตรา 97 วรรค 2ครับมีการกำหนดให้ศาลเยาวชนมีสิทธิ์โอนสำนวน ไปให้กลุ่ม โดยดูถึงเขาเรียกว่าดูถึงนิสัยพฤติการสภาพแห่งจิตเห็นว่าหากเห็นว่ามีเด็กกลุ่มนี้กระทำไม่เข็ดหลาบมีความเป็นผู้ใหญ่สามารถโอนสำนวนไปยังศาลธรรมดาได้ครับ
ก็คือหมายว่าเทียบเท่าผู้ใหญ่
ถูกครับ
ค่ะตรงนี้หนูขอกราบขอโทษทางผู้เสียหายและญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาของป้ากบนะจ๊ะหนูอยากจะเข้าไปกราบขอโทษขอขมาป้ากบกับญาติพี่น้องเขาค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะหนูอยากจะขอโทษสังคมพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยอยากจะขอโทษพี่น้องชาวอรัญบ้านหนูเนี่ยค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะกับสิ่งที่เด็กทั้ง5คนทำลงไปรวมถึงไอ้เจ้าเชนด้วยการกระทำเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงมากมันไม่น่าให้อภัยเลยค่ะ
ตอนนี้สังคมเขากำลังมีการพูดคุยกันว่าหลังจากที่มีเรื่องมีราวเนี่ยคือเหมือนกับเชนไปเล่าให้พ่อฟังแล้วพ่อซึ่งเป็นตำรวจและเป็นสืบเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ข้อเท็จจริงแม่คิดว่ายังไงฮะ
อ๋อไม่จริงนะคะพี่หนุ่มคืออย่างนี้นะคะพอเกิดเรื่องเนี่ยพ่อเขาน่าจะให้การไปแล้วค่ะเขาเรียกว่าอะไรในการสอบสวนทั้งพ่อเขาไปค่ะ
เห็นบอกว่าเคนไปก่อเหตุอีกมากมายเนี่ยแม่เคยทราบเรื่องไหมครับ
อันนี้หนูไม่รู้จริงๆค่ะหนูรู้น่าจะพร้อมๆกันหรือหนูอาจจะรู้ทีหลังสื่อโซเชียลก็ได้ค่ะหนูรู้จากที่คนเขาส่งลิงก์มาให้หนูหรือแคปหน้าจอมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะว่ามีข่าวนี้นี้นี้นะหนูก็ถึงทราบแล้วก็พูดตรงๆหนูก็ชาวบ้านธรรมดาแล้วพ่อเขาก็เป็นตำรวจยศน้อยๆเราไม่ได้มี power เข้าไปขนาดนั้นนะคะคือออกมาว่าตำรวจเนี่ยไปจับลุงเปียกเนี่ยมารับผิดแทนเด็กอ๋อที่แท้ลุงเปียกโดนจับเพราะหนึ่งในนั้นเป็นลูกตำรวจโอ้หนูเจ็บปวดนะซึ่งมันไม่เป็นความจริงแล้วทีเนี้ยคนที่โดนโจมตีเป็นแม่ไอ้เคนมันเป็นลูกตำรวจแต่คือข้อเท็จจริงอ่ะหนูรู้อยู่คนเดียวแต่หนูอ่ะไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาพูดซึ่งเขาสังคมก็ไม่รับฟังหนูอยากจะพูดถึงตำรวจเหมือนกันค่ะหนูอยากจะตำหนิการทำงานอยากจะต่อว่านะคะว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยถ้ามีคดีพบศพและสืบไปว่าเด็ก5คนได้ไปทำการตรงนี้แล้วก็จับกุมเด็กไปตรงเนี้ยโอเคมันรุนแรงแต่หนูจะไม่โดนโจมตีหนักขนาดนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มีการจับผิดคนถามว่าเขาจะมาทำแบบนั้นให้หนูเพื่ออะไรไอเชนมันไม่ใช่ลูกเจ้าสัวมันไม่ใช่ลูกแบบคนรวยที่เป็นตำรวจหรือนายทุกๆคนนะคะเขามีอนาคตไกลเขาจะเอาตำแหน่งหน้าที่มายอมเสี่ยงเพื่อไอเชนคนเดียวเหรอหนูอยากจะถามเหมือนกัน
ที่สังคมเขาสงสัยว่าไปจับตะเปียกเนี่ยเพราะเจ้าเชนเนี่ยมันเป็นลูก สามีเราที่เป็นสายสืบอยู่โรงพักนี้ไงพ่อเจ้าเชนจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่รู้แต่หนูทำวันนี้ถูกแล้วที่ออกมาขอโทษสังคมขอโทษ ญาติผู้ตายเนี่ย
เห็นน้องพูดคำหนึ่งที่ตกใจมากน้องบอกว่าเขาทำกับลุงเปียกเหมือนอะไร
เหมือนหมาค่ะคนเหมือนกันนะเนี่ย ตำรวจน่ะคนหรือเปล่า